สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lovers the Series นะคะ วันนี้มี 12 มินิซีรีส์จากแอปพลิเคชัน WeTV ล็อตที่ 2 มาฝากกันหน้านี้แอดก็มีลงไว้ให้แล้วนะคะสำหรับใครที่เก็บครบแล้ว ก็มาต่อกันที่ล็อต 2 ได้เลย จะมีเรื่องไหนที่น่าดูกันบ้างนั้น ก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ บันทึกสุดยอดผู้งดงามแห่งยุทธภพ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคความรักสืบสวนสอบสวนจำนวนทั้งหมด 25 ตอน นำแสดงโดย พานจินเจี้ยน ประกบคู่กับนางเอกสาว หูอี้เหยา เรื่องที่ 2 สามคราชะตารัก เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคแฟนตาซี มีทั้งหมด 24 ตอน ซึ่งได้พระเอกเจ้าพ่อมินิซีรีส์อย่างพระเอกหนุ่มหลีเฟย มาประกบคู่กับนางเอกสาว เจ้าเจียมิน เรื่องที่ 3 อลวนรักสถานศึกษากูยวน เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคแฟนตาซีจำนวน 24 ตอน นำแสดงโดย เฉิงเหลย ประกบคู่กับ หวังหย่าเจีย เรื่องที่ 4 ซ่อนคมเขี้ยวเกี่ยวหัวใจ เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุค มีทั้งหมด 20 ตอน นำแสดงโดยเจ้าฉิง ประกบคู่กับนางเอกสาวหลิวจื่ออี้ เรื่องที่ 5 ยอดสตรีหมอเทวดา เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคทะลุมิติจำนวน 26 ตอน นำแสดงโดย อูจิ้นหวี และเฉินซินหวี เรื่องที่ 6 กระต่ายซ่าชายาท่านอ๋อง เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคแฟนตาซีจำนวนทั้งหมด 24 ตอน นำแสดงโดย หยางฟู่หวีและนางเอกสาว วีเฟยฝาน มาต่อกันที่เรื่องที่ 7 แม่สื่อตัวน้อยของราชาปีศาจ เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคแฟนตาซีจำนวน 30 ตอน ซึ่งได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างหลินซื่อเจี๋ยมาประกบคู่กับนางเอกสาว หวังนั่วอี เรื่องที่ 8 ย้อนเวลาทวงบัลลังก์แค้น เป็นซีรีส์แนวย้อนยุค ความรัก แก้แค้น มีทั้งหมด 32 ตอน ซึ่งได้พระเอกอย่างช้างปิ้ง มาประกบคู่กับนางเอก อูหมิงจิง ต่อมาเรื่องที่ 9 ลิขิตรักฮูหยินสแตนอิน เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคจอมยุทธแฟนตาซีจำนวน 24 ตอน ซึ่งได้พระเอกอย่างเหวินเหลียง มาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยอย่างหวังหนานหนาน เรื่องที่ 10 สามีข้ามีวิชาอ่านใจ เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคแฟนตาซีจำนวน 20 ตอน โดยได้นักแสดงนำอย่างพระเอก ชิวติ่งเจี๋ย ประกบคู่กับนางเอก กวนจินหลิน เรื่องที่ 11 ผจญภัยค่ายโจรกลางขุนเขา เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคคอมเมดี้แฟนตาซีผจญภัยจำนวน 30 ตอน ซึ่งได้พระเอกอย่าง เฉินจือโหยวและนางเอกสาว หวังอี้จิน มารับบทนำสำหรับใครที่ชอบสายผจญภัยก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ ซีรีส์เรื่องที่ 12 เสน่ห์ปลายจวักมัดใจท่านแม่ทัพ เป็นซีรีส์แนวความรักย้อนยุคแฟนตาซีจำนวนทั้งหมด 24 ตอน ซึ่งได้พระเอกหนุ่มอย่างเว่ยเซียว ประกบคู่กับนางเอกสาว ชุยอีซินนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมินิซีรีส์ที่แอดนำมาฝากกันวันนี้ มีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างคะ แอดรวบรวมมาให้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยไม่ค่อยมีเวลาดูซีรีส์ยาวๆนะคะ แนะนำมินิซีรีส์ถูกใจแน่นอนค่ะ ก่อนจะจากกันไปแอดรบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง กดตรงหน้าช่องได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วหากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย